จะพาไปดูหนังเรื่องแค้นที่ไปถ่ายทำที่สงขลาครับ เริ่มต้นที่สถานีรถไฟ ชุมทางหาดใหญ่ ก็เป็นการถ่ายมุมกว้างนะครับซูมเข้าไปที่ป้ายสถานีชุมทางหาดใหญ่ แล้วก็เห็นผู้คนที่ยืนรอรถไฟนะครับจริงๆยืนมุงดูเขาถ่ายหนังเพราะว่า จะมีฉากที่นางเอกนั้นทำทีว่าลงรถไฟนะครับอยู่ในกลุ่มนี้แหละครับแต่ว่าเป็นภาพมุมไกลนะครับเห็นไหมครับซูมเอาออกมาอีก แล้วก็ถ่ายที่โรงแรมสมิลานะครับมีทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในนะครับเดี๋ยวดูด้านนอกก่อนนะครับ เดินถือกระเป๋า มาขึ้น รถ รถเบนซ์นะครับ เป้าหมายของรถคันนี้ก็คือจะไปที่ท่าอากาศยานหาดใหญ่ หรือที่เรียกง่ายๆว่าสนามบินหาดใหญ่นั่นแหละครับเดี๋ยวรถเบนซ์จะออก เราจะมีโอกาสได้เห็นทัศนียภาพเมื่อห้าสิบปีที่แล้วของ โรงแรมสมิลานะครับผมเคยไปพักอยู่ครั้งหนึ่ง สมัยที่ไปทำกิจกรรมที่หาดสมิลานี่ครับรถออกจากตัวโรงแรม ฝ่ายผู้ร้ายนะครับยืนรออยู่แล้วก็ ขับรถตามเห็นไหมครับเป็นทัศนียภาพมุมกว้าง รับส่งกัน ขี่รถ เข้าไปรถเบนซ์อันนี้ไปรถเต่ารถโฟล์กนะครับ แล้วก็จะวิ่งดูคนยืนมุงดูเขาถ่ายหนังอยู่ขวามือ แล้วก็จะวิ่งเข้าไปในตัวเมืองนะครับข้ามสะพานนี่ครับสะพานในหาดใหญ่ ก็มีทั้งรถเบนซ์รถเขาเรียกรถอะไรรถสำล้อตุกๆเหมือนกรุงเทพเวสป้าก็มี แล้วก็ปลายทาง จะไปที่ ท่าอากาศยานหาดใหญ่ อู้มีรถคันนี้สวยเมื่อกี้นี่ครับ ท่าอากาศยานหาดใหญ่ มาจอดที่นี่แหละครับ หนังเรื่องแค้นนี้ผู้สร้างก็คือคุณนพรัตน์ทิพย์โอสถนะครับ ทิพยรัตน์เป็นผู้กำกับการแสดง หนังเรื่องนี้เข้าฉายเมื่อวันที่สามเดือนตุลาคมปีสองพันห้าร้อยสิบแปดที่โรงหนังศาลาเฉลิมกรุงนะครับ นี่คุณภุชงค์นาคราช ตัวประกอบนะครับที่วิ่งไปตัวเล็กๆนี่ไม่ทราบชื่อ เอาปืนมายิงดูท่าอากาศยานหาดใหญ่ เมื่อ ห้าสิบสอง อ่ะ ห้าสิบปีที่แล้วนะครับดูครับ นี่ครับเครื่องบินบินขึ้น นี่ถัดเรียกว่าถ่ายตัดแปะหลายครั้งนะครับแต่ว่าจริงๆแล้ว เดี๋ยวจะมาลอบยิง ผู้โดยสาร นี่ครับตัวอาคารสถานี เดินออกมา <laughs> จะไปขึ้นเครื่องบินครับ ถูกยิงครับ ก็จะหมดภาพที่ ท่าอากาศยานหาดใหญ่ อยู่แค่นี้แหละครับ นี่ครับถูกยิงแล้ว ผู้ร้ายก็วิ่งหนีนะครับ วันนี้ดูเป็นโลเคชั่นนะครับ คนก็วิ่งมันมุงดูนะครับ คนที่มุงดูนี่จำตัวเองได้นะครับว่าร่วมในทีมถ่ายหนังด้วย บางทีเขาอยากเห็นภาพตัวเอง แล้วก็ไปที่กองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมือง สงขลาครับ พระเอกของเรื่องสมบัติเมธานีได้รับคำสั่งให้มาที่นี่ นางเอกคือคุณอรัญญานาวงศ์นะครับแต่ว่า นักแสดงที่มีบทบาทค่อนข้างเยอะจะเป็นคุณอัศวินรัตนประชา นี่ครับ แล้วก็ อีกฉากหนึ่งนะครับของ สถานีตำรวจภูธร อำเภอเมืองสงขลาแต่ก่อนเขาเรียกอย่างนี้นะครับ ก็คือ นำกำลังไปปราบผู้ร้ายนะครับ แต่ว่าตอนฉากปราบผู้ร้ายนี่โลเคชั่นผมดูแล้วเหมือนไม่ใช่เหมือนไม่ใช่สงขลา นี่ครับวิ่งออกไปก็ต้องวิ่งผ่าน ทัศนียภาพที่ ผู้คนเห็นแล้วจำได้ว่าเป็นสงขลา จริงๆจะต้องผ่านแบบนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับนี่ครับวิ่งเข้ามาอย่างนี้แล้วก็จอดแล้วก็วิ่งไปต่อสู้กับผู้ร้ายแต่ เวลารับนี่น่าจะเป็นที่อื่นนะครับที่ไม่ใช่สงขลา แล้วมาดูบาร์ครับสตาร์ไลท์ไนท์คลับ ที่โรงแรมสมิลา สมัยแต่ก่อนโรงแรมชั้นหนึ่งอย่างนี้จะมี จะมีดนตรีบรรเลงสดๆนะครับนักร้องร้องสดๆนี่ โรงแรมสมิลาก็ร่วมมือในการถ่ายทำ นักดนตรีของโรงแรมก็ได้ถ่ายทำด้วย ห้าสิบปีที่แล้วนะครับบวกอายุเข้าไปเลยนะครับ ไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่านะครับถ้าอยู่นี่ก็ต้องเล่าบอกลูกหลานนะครับว่า ครั้งหนึ่งพ่อหรือแม่เคยเข้าฉากถ่ายหนังเรื่องแค้นนะครับเผื่อลูกหลานจะ ตามมาหาดูนะครับผมก็ตัดมาให้ดูอย่างนี้แหละครับ เป็นเรื่องของอดีตนะครับ ตอนที่ถ่ายทำนั้นก็เป็นเรื่องที่ทันสมัยเพราะว่าเป็นการถ่ายใน ปัจจุบันของปีสองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปดนะครับที่ถ่ายหนัง นี่คุณศักดิ์ศรีภูมินะครับอีกคนหนึ่ง กับสมบัติเมธานีนี่คุณเมืองเรืองปัทมิน จริงๆเขาร้องเพลงยาวๆนะครับเยอะนะครับแต่ว่าผมตัดสั้นๆนะครับเพราะว่าต้องการให้เห็นโลเคชั่น เห็นวิถีชีวิตของผู้คนเมื่อห้าสิบปีที่แล้วนะครับเวลาไป เที่ยวบาร์อันนี้เขาเรียกว่าบาร์หรือไนท์คลับนะครับที่อยู่ตามโรงแรมใหญ่ๆในอำเภอจริงๆต้องเรียกว่าในจังหวัดนะครับแต่ว่าหาดใหญ่นี่ ใหญ่จริงๆนะครับ ก็เลยต้องเรียกว่า เป็นเมืองนี่ครับดูครับกล้องเขาก็ถ่าย ให้เห็นผู้คนสมัยนั้น มาเที่ยวมาเต้นนะครับ ดูกางเกงขาบาน สักพักหนึ่งเดี๋ยวก็จะมี มีเรื่องกันครับ รับอะไรครับ <laughs> เอาเบียร์มาสองขวด <laughs> คุณเมืองเริงครับอยู่ซ้ายคุณผู้ชงคุณพีรพลปิยวันอยู่ อยู่ซ้ายสุดนะครับที่เดินเข้ามาคุณโดมสิงห์โมลีที่ลุกขึ้นไปคุณผู้ชงนาคราช แล้วก็ขวาสุด คุณแพนบรเพชรสมบัติเมธานี ศักดิ์ศรีภูมินี่เป็นน้องของสมชายศรีภูมินะครับเดินเข้ามาแล้วก็มียิงกันตรงนี้นะครับผู้คนก็แตกตื่นนะครับนักดนตรีก็หลบกันหมดนะครับ <laughs> นี่ครับก็จะหมดฉากอยู่แค่ ตรงนี้แหละครับจริงเขายิงกัน เยอะกว่านี้ นี่ครับไปหมดแล้วไม่เหลือ เดี๋ยวสุดท้ายมาดูอีกนะครับที่เขาไปถ่ายที่สงขลาก็คือที่ เขาเรียกว่าหาดสมิลา นี่ครับพระอาทิตย์ขึ้นหรือพระอาทิตย์ตก นะครับ ดูยากครับเพราะสีมันเพี้ยน <laughs> ก็เป็น นี่เห็นไหมครับ ไปสงขลา ก็ต้องไปเที่ยวที่นี่ครับไปถ่ายรูปสมัยนี้เรียกว่าไปเซลฟี่ เกาะหนูเกาะแมวนางเงือกนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับต้องไป ถ่ายรูปกันที่นี่ ห้าสิบปีที่แล้วนะครับหนังที่ถ่ายทำเขาก็ถ่ายให้เห็น สภาพบรรยากาศของสถานที่ ที่เดิมนี่แหละครับที่ปัจจุบันยังเป็นที่สถานที่ท่องเที่ยว ผู้หญิงคุณอรสาพรหมประทานนะครับผู้ชายนี่ยังดูหน้าไม่ออก เดี๋ยวครับอาจจะเป็นคุณ ศักดิ์ศรีภูมิหรือเปล่านะครับเดี๋ยวดูสักพักหนึ่งก่อนไม่ใช่คุณศักดิ์ นี่พ่อค้าขาย ขายของเรียกมาซื้อของ นี่ครับซื้อของ น่าจะเป็นชีวิตจริงๆนะครับสมัยก่อนที่มีการหาขายของอย่างนี้นะครับ แล้วนี่ก็เดินมานะครับชายหาดน้ำลงครับ คนละคู่กันนะครับคนนี้คุณศักดิ์ศรีภูมิครับ รถขายมาคุณศักดิ์ศรีภูมิก็จะไปซื้อให้ ทีนี้วายร้ายโอ้โหนี่ น้ำลงครับ เขาเรียกหาดอะไรล่ะครับที่สมิลาจะเรียกหาดสมิลาทั้งหมดเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ กำลังซื้อของอยู่นะครับ นั่ง รับลมทะเล ซื้อของเอาไปกิน นักเลงมารวนแฟนครับ คุณแพนบรเพชร ตรงกลางคุณสมุยเมืองอิน ที่ใส่หมวกคุณโดมสิงห์โมลีอีกคนหนึ่งนะครับ คุณศักดิ์ศรีภูมิก็เดินมาเห็นครับ วิ่งเข้าไปช่วยครับ นะครับอ่าถูกต้องหมดเลยครับ แล้วก็เป็นคิวบูเล็กๆนะครับเพื่อช่วยคนรักของตัวเองนะครับสมุยเมืองอินแพนบรเพชร โดมสิงห์โมลีหอมแก้มสาวนี่ครับถูกถีบครับ เอาละครับนี่แหละคือหนังเรื่องแค้นที่ไปถ่ายทำที่สงขลาครับ